โอ้ มาชมกันต่อครับพี่น้องโอ้ดุกดิกตีนผีครับ โอ้ น้ำ โอ้ จมเลยครับคันนี้ โอ้ดุกดิกตีน โอ้ยกล้อข้างหนึ่งแล้ว อยู่กับช่อง YouTube นิกกี้สายห้าครับผมคันนี้อยู่ที่อูอินตานครับออกจากอูอินตานครับตอนนี้ก็ยกล้อแล้ว คอยดูว่าจะทำวิธีไหนนะ เออยกล้อ โอ้ย แรงจัดครับเจ้าฮิโน่โอ้มาโดนดึกอีกเอ้าเป็นให้ โอ้ โอ้ เต้นกระจายครับดุกดิก โอ้ ต้องไปสัมภาษณ์ก่อนดุกดิกตื่นผีมากครับ เออ โอ้ยทนลมนะ เออไถไถ ดุกดิกดุกดิกทำไมแรงแท้ โอ้แรงเลยเหรอ เมามาบ่ เมามาบ่ <laughs> ว่า โอ้ แรงจัดครับ โอ้ดุกดิกตีนผีครับ โอ้เดี๋ยวผมหลบก่อนครับดุกดิกแรงจัดครับ โอ้ ดุกดิกตีนผีครับ โอ้โอ้โอ้อยากเล่าเอาเอาโอ้เรื่องนี้ โอ้ โอ้ จัด นี่เมีย โอ้ดุกดิกกระโดดชนเลยครับ โอ้อยากเล่า โอ้ยเจ๊นะเออ เออ โอ้รถจะเริ่มครับโอ้ สวยงามมากครับผม ผมรถลูกพี่เลิฟครับสวยจัด โอ้ แรงนะแม่เบีย โอ้ แรงจัดครับเจ้าฟอร์ด โอ้ฝากระโปรงแรงจนฝากระโปรงหลุดหมดเลยครับ เอามาดูรถพิลเลิฟเกือบหล่อครับโอ้ โอ้แรงจัด โอ้ขนาดรอบเร็วครับถอยแบบผ่อนคันเร่งได้สบายเลย โอ้ยางเล็กแค่นิดเดียวเอง โอ้ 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 แรงจัด ใส่ยางเล็กด้วยทำไมแรงจัง โอ้ เบรกได้เต็มที่ครับพี่เลิฟนี่ โอ้สวยจัดคันนี้ โอ้แรงจัด โอ้ย ดูดูเด็กกระโดดชนอีกแล้วเฮ้ย พี่เลิฟ พี่เลิฟ โอ้ทำไมแรงนะเหรอ โอ้อย่าปล่อยอย่าปล่อยเลย ยอดเลย เอาไปชมดุกดิกกันต่อครับ ฮะ ดุกดิกอย่างนี้เลย เอ้ย โอ้ โอ้ แรงจัดครับเจ้าฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์ครับแม่ฝากระโปรงแรงจนฝากระโปรงหลุดครับ โอ้ดุกดิกยกล้อเลยเอา โอ้ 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 แรงนะ โอ้ มันถล่มทลายครับ โอ้ โอ้ตันแค่สองเลยโอ้ โอ้แรงลมวะ โอ้ยทำลมนะ โอ้ โอ้ แรงจัดครับฟอร์ดนี่ เออ โอ้ เออเออ เออ โอ้ แรงจัดโอ้ดุกดิกนี่ โอ้ โอ้โอ้ กระโดดชนเลยครับแม่ โอ้ โอ้ เออนี่เมีย กระโดดชนแล้วครับ โอ้ต้มลมนะอ้าวอย่างแล้วจุดเออ มันจะดับเว้ยสับ สับระเบิด โอ้ ดุกดิกสับระเบิดเลย โอ้ ปุ๊บนี่เมีย โอ้ โอ้ โอ้แรงนะ โอ้